ก็สำหรับ box set นะครับต้องบอกว่าเป็นของจำกัดเนาะนะซึ่งก็มีก็โอ้โหได้ได้จริงๆได้ได้ฟลุตได้ได้ไฟล์สิบ อี พี นี่ก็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 คุ้มแล้วนะได้มียังมีรูปภาพ behind the scene ต่างๆมากมายนะครับแล้วก็ยังได้สิทธิ์ในการมามาร่วมดูตอนสุดท้ายด้วยกันด้วยนะครับต้องบอกว่าคุ้มค่ามากๆนะครับแล้วก็มันจะมีให้เขียนเนาะว่าแบบชอบใครสุดในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมจริงๆก็เขียนตามความจริงแต่ว่าเราก็รอดูว่าใครมีจะมีใครชอบกันหรือเปล่าถ้าเกิดไม่มีเนี่ยอาร์มยังไงเดี๋ยวฝากสักใบหนึ่งก็ได้ฝากด้วยนะครับ box set ของของของ ที ดับเบิลยู เอ็น ของเรานะครับผมมันเป็นของ limited นะครับแล้วก็มีมูลค่าคุ้มคุ้มค่านะอยากจะฝากแฟนคลับนะครับคนไหนที่แบบเป็นแฟนซีรีส์เป็นแฟนอาร์มเป็นแฟนไมเคิลเป็นแฟนของอาร์ตพี่เบสไนท์ทรงกฎอะไรก็ตามแต่นะครับผมก็อย่าลืมนะครับก็ช่วยกันอุดหนุนเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำงานกันต่อไปด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนมากครับ
อยากไปที่ที่ครอบครัวเราเคยไปด้วยกันเนี่ย
อยากขอพูดคำคำหนึ่ง
แล้วกับเราอ่ะก๊อฟรู้สึกไงอ่ะ
อยู่เต็มหัว
ตั้งแต่ที่ก๊อฟเข้ามาในชีวิตเราอ่ะ มันคุ้มค่าที่สุดแล้วอ่ะ
เคยใครฉันจะอยู่หรือตายมันก็ไม่
เราคิดว่า
เสียดาย
เราน่าจะรักอาร์ตตั้งแต่ครั้งแรกที่เจออะ
ภูมิใจที่ได้รัก